เอาละครับ สวัสดีนะครับ ชาวคุกกี้รัน KAKAO นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ที่ติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาดูช่องผมนะครับ วันนี้ก็นะครับเลิกดีนะครับ ได้เพชรมาเพิ่มนะครับ เป็น หกร้อยเก้าสิบสาม เพชรเนื่องในวันตรุษจีนนะครับ ซึ่งคุกกี้รัน KAKAO เองก็แจกเพชรมาให้ ห้าร้อย เพชรนะครับ ตอนนี้รวมกับของเก่าผมก็จะเป็น หกร้อยเก้าสิบสาม เพชร โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มสมบัติกันนะครับ ก็เป้าหมายตอนนี้ก็คืออยากได้น้ำผักครัวซองนะครับ แล้วก็สมบัติที่ drop คริสตัลนะครับ สุ่มคริสตัลให้ โอเค จะเกลือหรือจะปัง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็มีช่องว่างสมบัติผมก็มีประมาณ สี่สิบ ช่องนะครับ กะว่าสักเอ่อจะสุ่มสักห้าร้อย หกร้อย อืม เดี๋ยวลองดูสัก เอ่อ ห้าร้อย เพชรนะครับ อาจจะได้สัก สี่ห้ารอบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ที่ผมจะสุ่มก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้า เซตนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ ชุดแรก ป้างเข้าให้ โอเค เอ่อ อือฮึ ได้ถังเพิ่มเหรียญ อันนี้ซ้ำ โอเค ได้มาฟินนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่อยากได้นะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่ อือฮึ เฮ้ยนี่มาอะไรวะ แล้วก็โดนัท โดนัทนี่น่าจะช่วยหลุมด้วย แล้วก็ฟื้นด้วย โอเค ชุดแรกก็ไม่เลวเลยนะครับ ได้มัฟฟินนะครับ บาง บางคนบางเซตก็ใช้มัฟฟินแทนน้ำผักได้เหมือนกันนะครับ เอ่อ ก็จะได้ลดพลังงานช้าลงกับ เอ่อ พลังชีวิต โอเค มาดูกัน ป้าบนะครับ ต่อไป อ่า แท่งไอติม กางเขน กางเขน โอเค หมู โอเค อันนี้น่าจะเป็นสมบัติคริสตัลนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสติดคริสตัล สี่ โอเค เกินคาด มาลุยกันต่อ แล้วก็ได้ดาบ ดาบนี่ผมน่าจะได้เป็นอันที่สามแล้วนะครับ โอเค ไม่เร็วเลยรอบนี้ มาลุยกันต่อ เปี้ยง ถ้าสุ่มสมบัติต่อเนื่องมันจะคุ้มค่านะครับ ก็คือจาก หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า อย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปด โอเค ได้รังผึ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นเพิ่มพลังชีวิตอันนี้ นาฬิกากระจอกมาก อันนี้ก็ไม่รู้ อ่า ตัวนี้ก็ใช้ไปวิวัฒน์ได้นะครับ วิวัฒน์แล้วก็ทำสมบัตินะครับ แล้วก็เอาผลึก โอเค อันนี้ก็ไปแปลงเป็นผลึกได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็ซ้ำซากครับ โอเค ชุดนี้ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวดูชุดต่อไป เปี้ยงเข้าให้ ตอนนี้ผมก็ได้เอ่อ อยากได้น้ำผักอีกอันจังเลย จะได้มาฟินมาแทนแล้ว นะครับ แล้วก็ได้สมบัติคริสตัลอย่างที่ต้องการแล้วด้วย โอเค ของก็ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยตรงกับเป้าหมายเท่าไหร่ แต่อาจจะ ดัดแปลงเล่นได้นะครับ อันนี้ก็ซ้ำซาก ไม่เป็นไร เอาไปวิวัฒน์เล่น โอเค อันนี้ก็ ระเบิดทำลายได้เหรียญ นะครับ ทำลายสิ่งกีดขวางได้เหรียญ ไม่ค่อย work แฮะ อันต่อไป รอบนี้น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง ได้อีกอะไรเนี่ย รังผึ้งนะครับ โบ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์น่าจะทำวิวัฒน์ได้ อันนี้ก็ซ้ำซากครับ ลิปสติก กล้วย กล้วยผมว่าผมได้เยอะแล้ว พอละ เอ่อ เอาเท่านี้ดีกว่า เสียดายจังไม่ได้น้ำผัก แต่ผมว่าต้องเหลือไว้วิวัฒน์บ้าง สักร้อยเพชร นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการกับสมบัติกันดีกว่า เริ่มจากนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ ล็อกอินก็จะได้เพชร ผมก็จะบวกไว้แล้วกัน บวกให้มันเป็นเก้าไปเลย ครับ ตอนนี้เป็นสี่แล้ว บวกห้า สิบวกติดไหม ผมไม่ได้ดูยอดเลยว่าเมื่อกี้มัน โอเค บวกเจ็ด นิ่มๆ แล้วบวกแปด บวกเก้า อ่าครับ อ่า บวกเก้า จะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส drop ได้ โอเค ก็ไม่เร็วเท่าไหร่ อ่ะ ง่ายๆ เสร็จไปเรียบร้อยครับ สมบัติคริสตัลก็ไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะครับ ได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการกับพวกที่เหลือกัน อันนี้ไม่ work เลยนะครับ ละลายทิ้ง นะครับ แปลงเป็นผงเวทมนต์แทน โอเค ส่วนอันนี้นะครับ เราเอาไปบวกนะครับ แล้วก็เอาไปไอ้นี่เอา เดี๋ยวเริ่มที่บวกก่อน แล้วก็ไปวิวัฒน์นะครับ เราจะมาทำผงผลึกกัน อยากได้น้ำผักก็ไม่ได้เลย เศ เสียดายจัง โอ้ย แย่แย่แย่ อันนี้ย่อยไปเลยนะครับ ย่อยเป็นผงเวทมนต์ ย่อยไป ผงเวทมนต์ ผงเวทมนต์ นะครับ ผงเวทมนต์ แล้วก็ผงเวทมนต์ ย่อยไปอีกครับ ผงเวทมนต์ แล้วก็ฝา เหมือนกันครับผม เอาบวกเก้า ผมจะทำผลึก แล้วรองเท้าก็ได้ซ้ำด้วย กล้วยผมก็มีแล้ว เดี๋ยวผมไปทำไอ้นี่ใหม่ ไหนๆก็ได้กล้วยซ้ำแล้วนะครับ ได้ทำผลึกอีกเยอะเลย โอเค สองชิ้นแล้ว โดดโดด เบอร์เกอร์นี่ก็ไม่ได้ฮะ นึกว่าทำได้ นาฬิกาล่ะ นาฬิกาก็ไม่ได้ หมูอีก โอ้ย อะไรเนี่ย อย่างน้อยมีสมบัติทำผลึกก็ยังดีนะเนี่ย เท่านี้สมบัติทำผลึกก็ สองชิ้นครับผม ไม่ค่อยมีอะไรวือหวา แต่ว่าเราจะใช้กล้วย นะครับ กล้วยตอนนี้เรามีสาม เราเรามีสี่อันแล้วนะครับ เราผมก็จะ อันนี้ไปย่อยเอาดีกว่านะครับ ก็จะได้ผลึก เจ็ดสิบสี่อัน นะครับ ผงเวทมนต์ สองพัน กว่าๆ โอเค มาย่อยกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมก็ไปบวกใหม่แล้วก็มาทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไม่ต้องตกใจ แล้วก็รองเท้าเมื่อกี้ผมก็ยังเห็นซ้ำซากนะครับ มีอันใหม่เข้ามาเพิ่มอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมก็เอาไปวิวัฒน์ แล้วก็ย่อยเอาดีกว่า ครับ โอเค ได้รองเท้าแล้ว รองเท้าเนี่ยได้เยอะมากเลย ได้แปดแปดเนี่ย ผลึกแปดสิบแปด ผงเรื่องสามพัน โอเค ตอนนี้เรามีผลึกสองร้อยนะครับ ผมย่อยกล้วยไปแล้วเรียบร้อย ดาบมีรู้สึกจะ สามอันแล้วตอนนี้ อืม มีอะไรที่มันน่าย่อยไหมวะ อยากได้สักห้าร้อยจัง อ้อ เทียนนะครับ ตอนนี้ผมมีเทียนสี่อันละ มีเทียนก็ย่อยเลยครับ จริงๆมันไม่ได้ใช้อะไรมากผมน่าจะย่อยให้หมดละ แต่ว่า ไปเก็บไว้วิ่งเล่นๆแล้วกัน เผื่อมันมีเซตอะไรที่แบบผมอยากเล่นเกียนๆ โอเค เดี๋ยวผมมาบวกเก้านะครับ บวก บวกเก้ามันทำให้ได้ผลึกเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราอาจจะวิวัฒน์แล้วก็ย่อยไปเลยก็ได้ นะครับ แต่ว่าผมก็เก็บ เก็บเหรียญมาเยอะเหมือนกัน นะครับ ไว้สำหรับทำสมบัติเลย เพราะฉะนั้นก็จะรวยผลึกหน่อยๆ บวกเก้ ว ให้ครบนี่แหละครับ โอเค อืม แล้วมันไปเด้งอยู่ไหนเนี่ยนะครับ ภาพผมลงแล้ว เออ เทียน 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 ไปไหนแล้วล่ะ ก็นี่ วิวัฒน์เลยแล้วกัน อยากรู้จังได้จะได้ผลึกเท่าไหร่ มาครับ มาลุ้นกัน กินตังมากเลยนะเนี่ย อือหือ มาครับ ได้มาแล้ว มันเป็นเทียนหรือไอติมเนี่ย ชักไม่แน่ใจ โอเค อันนี้ได้ผลึกหกสิบสามนะครับ ก็ไม่ได้เยอะหวือหวาอะไรมากนะครับ เพราะมันใช้สมบัติระดับเอ็ดชิ้นเดียว โอเคครับ ผมก็ย่อยไปแล้ว มีอะไรที่มันสามสี่ชิ้นเกินๆบ้างเนี่ย อืม มีรังผึ้ง รังผึ้งซ้ำ รองเท้ารองเท้าผมก็ย่อยแล้ว เนี่ยรองเท้าได้บ่อยมากเลย โอเค รอบนี้ก็ผลึกก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันเกินแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำกันใหม่ นะครับ เหมือนจะหมดแล้วล่ะ ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว โอเค การสุ่มสมบัติครั้งนี้ก็เสียดายที่ไม่ได้น้ำผักนะครับ แต่ว่าก็ได้สมบัติคริสตัลมานะครับ แล้วก็ยังมีมัฟฟินนะครับ มัฟฟินก็ยังอาจจะใช้ประโยชน์แทนน้ำผักก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปลองดูนะครับ มัน มันอึด มันอึด มันไม่ค่อยอึดเท่าน้ำผักนะครับ แต่ว่ามันได้พลังชีวิตเยอะ ก็ใช้สลับกันนะครับ ใช้ควบคู่กันได้นะครับ สำคัญก็คือต้องไปทำติดวิงอะแหละ ถ้าจะให้มันแบบออกฤทธิ์สุดๆนะ สมบัติมันต้องทำขั้นสุดยอดต้องติดวิง โอเค สำหรับวันนี้ก็มีรีวิวสมบัติประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ส่วนคลิปต่อไปของคุกกี้รันจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม support ติดตามกันมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ